สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้จะเป็นรีวิวการติดตั้งเข็มเกลียวเหล็กของไทยยูโรสตีลของเรานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านลูกค้าค่ะย่าน ห้วยขวางกรุงเทพมหานครนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ ลูกค้าได้ต่อเติมเป็นโรงจอดรถนะคะ ด้วยเข็มเกลียวเหล็กของไทยยูโรสตีลขนาด 76 มิลลิเมตรความลึกอยู่ที่ 16 เมตรจำนวน 8 ต้นด้วยกันค่ะ ซึ่งนอกจากจะเสริมรากฐานของโรงจอดรถแล้วนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการเสริมความแข็งแรงให้กับโรงจอดรถของเรา ไม่ให้ทรุดด้วยนะคะ ลูกค้า และเข็มเกลียวเหล็กของเรานะคะ ใช้เวลาในการติดตั้งไม่นาน สามารถติดตั้งได้ทุกสภาพพื้นที่ และรวดเร็วทุกทันใจลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ และนี่คือเบื้องหลังของการติดตั้งเข็มเกลียวเหล็กของไทยยูโรสตีลของเรานะคะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเข็มเกลียวเหล็กไปต่อเติมครัวหลังบ้านหรือว่าโรงจอดรถสามารถทักหาเราได้เลยนะคะ ทางเรามีช่างผู้ชำนาญการคอยให้บริการทุกท่านเลย